เจ๊ให้หนูไปส่งไหม
โอ้โหตี ได้ต้องส่งแหละ
ป่ะป่ะป่ะ
วนมาทางนี้
แต่แว่นยังไม่ใส่
มาทางนี้ก่อนสาวเจอ่ะ
ป่ะป่ะ
สาวเจอ่ะ
เอามากันให้หน่อยดิ
เออ
เอ้าพี่ออกมาแล้ว
เดี๋ยว
คืออะไรยังไม่ตายเหรอ ยังไม่หมดเหรอ
ยัง ออกเหรอ
เออบอกมา
ถามได้ไหม
เลย
ว่า
เรามีวอลไว้ทำไมอ่ะ
มีว่าไว้คุยไงจิ
ในเมื่อเราไม่มีเพื่อนอ่ะ
ทำไมจิพูดอย่างนั้นนะ เดี๋ยวก็มีจิเพิ่งออกหมอนี่ใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
ก็ เจกลองไป หาที่
อะไรอะไร
แมวเดี๋ยวก็มีสัก
ออกไปยังอะโลอยู่ปะ
วัน
ก็ออกมา
ต้องมีสักวันนะเนี่ย
โอ้ สามโตอยู่กันเนี่ย
มีสักวันก็มีสักวัน
เออ
อ่าต้องมีสักวันแหละที่จะมีเพื่อนอ่ะจริงไหม
ได้เดี๋ยวเจกก็มี
มีแววนะเรารอเรารอเรารอหลังๆเรารอละ
โอ้ ขอบคุณครับ
ตัดสินจากอะไรอ่ะ
เออ เอาจิกเป็นเพื่อนไว้เก่ง เฮ้ยกูขับรถอะไรวะ
ตอนนะ
อืมอืม เออ เออเออเออ เออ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  เออเออเออ เมื่อไหร่จะลงแขนกับขา
เจ็บ
หลังรถ
ทุกคนเจซื้อเลโก้มา
มุมมาฝั่งนี้แหละเออเล่นมุมไปเอา
14 กล่อง กล่องละ14 บาท เอ้ยกล่องละ35 บาท ก็จะเห็นใน อันนี้เป็นโคอาล่าโคอาล่า เลโก้เป็นสัตว์นะครับ
หน่อยเจ้
อาชี
ไปขัดได้นะเจ้
พี่คิด พี่คิดไหนแฟชั่นหนูอ่ะ เอาแฟชั่นมา เอาแฟชั่นมา แน่ทีนี้หายเลยนะ แล้วแต่นะ แล้วแต่นะ
หลอดหาย
ทุกคนเจแจกเอาไหมเจเหนื่อย
หยอกไอ้แฟชั่นอะไรอ่ะ
เอาก็แฟชั่นค่าจ้างไง
นี่ค่าจ้างอะไรอ่ะคืออะไร
ค่าจ้างอะไร
คืออะไร อะไรคือค่าจ้าง
ก็ที่เราคุยกันไง
ค่าจ้างอะไรไม่มี
มี
เอาเราก็ได้ไปแล้วไง
อย่ามาขายสือ
เราได้กลางร่มไม่ใช่หรอก็คุ้มแล้วนี่
ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว
นะยิ้มแน่ๆยิ้มแน่ๆยิ้มแน่ๆยิ้ม
ไม่เกี่ยว พี่คิดโอ้โห
โหวตได้ทีละคน5 ทุ่มปะ
แน่ๆ
อย่ามาบิดกันอย่างนี้นะ แล้วเมื่อไหร่จะ
โหวตให้ด้วย
ยิ้ม
เอาขา
สิ
แน่ๆ
กับแขนลงเนี่ย
น่าจะพรุ่งนี้มังติดต่อเราไปแล้ว
อืม
แม่งออทิสติกเหมือนกันเลยนี่หว่ายืนไม่นิ่งยืนไม่สุข
ฮะ เหมือนใคร
ดื้ออะ แบบลงมาทีต้องตีทีนึงลงมาทีต้องตีทีนึงเนี้ย แม่งเหมือนพวกออทิสติกเลย
อ่ะแล้วกลับไงนี่ ใคร
ไม่แล้วมึงทำอะไรอ่ะมึงทำอะไรทำไมตี
เฮ้ยเขาบับกัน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 ดูดิดูดิโชว์ไปโชว์ไปโชว์ไปบับไป
หนูอยู่ ท็อปอยู่ไหนอ่ะ
พี่คิดจะอยากเอาตัวอ้วนๆของเจมาลงอ่ะ
บับไป อื
ตัวมินิอ่ะ
หนูไม่ไปกับพี่ได้ไหมถ้าพี่ใส่ชุดนั้นอะ
มันเซ็ต ให้ไม่ได้ดิถ้าเซ็ตได้นี่ก็ลงให้อยู่มีคนขอมาเหมือนกันแต่มันยังเซ็ต
คิดอะไร หมายถึงว่ากดใช้อ่ะ
มันถึงเซ็ต ใช่ใช่มันต้องให้เดฟทำให้
ไม่เอากดใช้ดีก็ให้ก็ค่อย ticket ขอไปคิดไง
ไม่หมายถึงว่าให้เนี่ยเซ็ตให้เราไงมันเซ็ตไม่ได้
อ๋อเหรอโอเค
ใช่ใช่ใช่เลยต้องรอเดี๋ยวมีคนขอเปลี่ยนเป็นลิง อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมด อยู่ดีคนเราก็อยากเป็นลิงเนาะ
ก็พี่คิดไงไม่อยากเป็นก็ได้เป็น
พี่ชบาไปไหม ไป
นี่ทำอะไรเนี่ย
ไม่ทำอะไรนะ
อ่าเขาไม่อยู่อะเนาะให้ทำไงอะฮาโลวีน
อะไร
เราอยู่ไหนอ่ะพี่รอน
ก็หมายถึงคนอื่นไงไม่ไปเล่นกิจกรรมฮาโลวีนหรอไปบวชเดี๋ยวไปบวชไปบวช
ไม่พี่คิดเลย ไม่เอาอะแต่งตัวไม่เอา
ไปเปิดบวชไปเปิดบวชไปเปิดบวช ไปเปิดบวชไป
แมวแมวแมวอยู่ไหม
เขา เขาบอกว่าถ้าพี่คิดไม่กดใจมันก็จะโหวตให้ไม่ได้ปะ
ก็นี่กดให้แล้วกดให้ทุกคน ไปเปิดดูดิ
พี่คิดจัดกิจกรรมหน่อยมัน
เดี๋ยว เดี๋ยวอ๋อละไอ้ร้านกิจอะมีคนไอ้นี่อยู่มีคนจะจัดให้ของหญิงอยู่แต่เดี๋ยวรอก่อนขอรอหลังอีเวนต์ก่อนเพราะว่า ร้านกิจของผู้หญิงล้วนเลย หญิงเนี่ยแบบหญิงล้วนเลยอ่ะมีคนไอ้นี่มาสปอนมา ชื่อคุณแป้งพี่แป้งพี่แป้ง
แป้ง
เป็นของเด็กผู้หญิงทั้งหมดเป็นมีหมัดหมัดหนึ่งหนึ่งมีดหนึ่งหนึ่ง
พี่คิด เย็ด
แล้วก็สองสองเป็นไม้มีด ใช่เดี๋ยวอาจจะหลังอีเวนต์ฮาโลวีนเพราะว่าไม่อยากให้มันทับกันไงแบบว่าอยากให้ไปทำอีเวนต์กันมากกว่าไม่อยากให้แบบมาเล่นตลาดกิจกันอะไรเงี้ยก็เลยไว้ก่อนแล้วกัน
เฮ้ยเก็บอาการดิวะ